สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับตอนนี้นะครับ ขบวนแห่กันหลอนนะครับโดย ท่านผู้สูงอายุนะครับนักเรียนสว ผู้สูงอายุของโรงเรียนตำบลเทศบาล ตำบลโพทองนะครับ ร่วมบุญแห่กันหลอนวันนี้นะครับ เราจะแห่อย่างนี้ให้ครบ9หมู่บ้านนะครับอันนี้หมู่บ้านที่2นะครับหมู่บ้านที่2 นะครับ ต้นดอกเงินนะครับ ได้เยอะมากครับได้เยอะมาก ได้เยอะมาก นี่ครับดูขบวนผู้สูงอายุนะครับ จะได้รำให้พวกเราได้ชม ผ่านสื่อโซเชียลนะครับ ทุกสายตาจะได้ชมทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตั้งขบวนแห่ นะครับนางรำใช้อยู่ประมาณ70ท่าน นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่ชมได้สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีท่านผอ.สมัยแวงวันนะครับ ท่านผู้หมวดธนากรพลเยี่ยมนะครับ คุณครูเบญจพลภูมิผักแว่นนะครับ ท่านคุณครูบุญสงฆ์ ก่อนเสานะครับ ท่านคุณครูประสิทธิ์นะครับ ร่วมขบวนกองแห่นะครับ กับ พี่น้องชาวบ้านดอนยะนางนะครับ แล้วก็มีคณะลูกๆหลานๆนะครับคณะกองยาว คณะกองยาวสุดยอดเลย เอาเฮาๆเลยนะ เอาเฮา ดู เอาเฮาๆเลยนะเฮาๆเลย คณะกองยาวเขา ดูนะครับ เสียงพิณเสียงกลองเริ่มบรรเลงขึ้นแล้วนะครับ เปิงถึงเปิงเติงชื่อเปิงเทิง
สีหอมๆกัน
เสียงพิณเสียงกลองเริ่มบรรเลงขึ้นแล้วนะครับ สุดยอดสุดยอดสวัสดีครูแพทย์นะครับ เสียงกลองเสียงบรรเลงขึ้นนะครับอย่างไพเราะนะครับ โดยคุณยายเต็มดวงนะฮะ ท่านผอ.สมัยนะครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครูแพทย์นะครับ สวยงามมากครับสวยงามครับ เราใช้นางรำอยู่70นางรำนะครับ นางรำผู้อาวุโสนะครับสุดยอดมากนะฮะ เสียงพิณเสียงแคนสวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีทุกการรับชมนะครับช่วยชมช่วยแชร์ช่วยไลค์ก็แล้วกันนะ เนี่ยน้องหวานนะน้องหวาน น้องหวานตายตื่น ดูคณะกองแห่นะ ทีมงานตายตื้นนะครับตอนนี้นะครับ เราก็จะลงสู่ Facebook นะครับลงโซเชียล ลง YouTube นะครับลงทุกช่องทางนะครับ ลงแอป TikTok อย่างนี้ด้วยนะครับ แม่อ่อนว่าผู้บรรยายสุดยอดเลยโอ้โหสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เรามาดูคณะบวนกองแห่กันหลอนนะครับเชิญมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ บุญนี้บ่มีไผปันแจกพี่น้องเอ้ยมันบ่แหกพาใดคือไม่พากลางดอกเพิ่นว่าเนาะ สาธุบุญด้วยกันนะครับใครที่ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ คนละ20 บาทก็ดีคนละ100 บาทก็ดี คนละ500 บาทก็ดีนะครับ ก็ ถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอด เราไปดูนะครับขบวนแห่นะครับ โดยนักเรียนผู้สูงอายุนะครับ จากเทศบาลตำบลโพทอง นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเชิญนะครับ ถ้า คุณครูบังออนรับชมอยู่ก็เรียนเชิญนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน แห่ขบวนกองยาวด้วยกันนะครับ เอาเสียงเพลงเสียงลำเพิ่นว่า ผู้ใดว่าเสียงพิณแคนฮาว ผู้ใดว่าเมืองอีสานเศร้าอยากจูงแขนดอกไปเบิ้งเพิ่นว่าคนอีสานขอนอยู่โจโก้มันสิโศกเศร้าไปได้ดอกจังใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาแนวไปวานพี่น้อง มาเอาแนวขี้ข้านลูกเขยหน่อยหน่อยน้อไว้ไทยเฮ็ดแนวเนทอนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สาธุ ร่วมบรรเลงเพลงกองยาว กับลายพื้นบ้านนะครับ เพราะๆนะครับ กองยาวบ้านดอนยะนางนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ฟ้อนได้สวยงามมากครับฟ้อนได้สวยงามมาก สวยงามมาก เราจะแห่รอบโบสถ์3 รอบนะครับ3 รอบ นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ถึงหน้าวัดแล้วนะครับหน้าวัดแล้วนะครับ ก็จะมี ขบวนกองยาว มีท่านผู้หมวดเกตนะครับ สวัสดีปู่ฤาษี สามภพสวัสดีท่านอาจารย์นครินทร์ จากโพธิญาณนะครับ สวัสดี ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับ อาจารย์ฤาษีกุ้งก็ได้เงินได้ปัจจัยมาก็มาร่วมทำบุญร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน นะครับก็ขอเรียนเชิญ นะครับสายบุญเราไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ สายบุญเราไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้วแล้วก็ ถือว่าเป็นการร่วมบุญร่วมกุศลเขาเรียกว่าต่อยอดต่อบุญต่อกุศลนะครับ ต่อบุญต่อยอดต่อกุศลร่วมกัน มีหามีสิบก็เฮ็ดบุญได้คือกันพี่น้องครับ มีหน่อยมีหลายบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ นี่ครับมี นักเรียนผู้สูงอายุเยอะนะครับ จำนวน70ท่านนะครับวันนี้นะครับ ร่วมแห่กะหลอนกองยาววันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะพาเดินชมบรรยากาศนะครับ เดินชมบรรยากาศที่ รอบวัดนะครับรอบวัด นะครับ มาชมอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับมาชมอีกหนึ่งบรรยากาศ ได้อะไรกิน
วันที่ 71บ้านโพธิ์ต้น
ไปแน่นอน คราวนี้กำลังไลฟ์สดอยู่พูดเลย
วันที่41โพธิ์ต้นนะคะบุญพเวทเรียนเชิญทุกท่านนะคะผ่านทางไลฟ์สดค่ะ
บอกบุญกันต่อเนาะ11ก็วันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านสายบุญนะครับ ที่วัด
ทานข้าวด้วยกันค่ะ วัดโพธิ์ต้นกับวัดเจ้าคณะอำเภอ
โพลต้น วัด เจ้าคณะอำเภอนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ น้ำเหรอ ขอบคุณน้ำเย็นๆนะครับ มาดูบรรยากาศกันเองนะครับ บรรยากาศกันเองมาก สวัสดีคุณอมรนะครับสวัสดีนะครับ บรรยากาศเสียงเพลงกองยาวเพราะๆนะฮะ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านดอนยะนางนะ อันนี้ บรรยากาศในโบสถ์นะครับ บรรยากาศเราจะพาเกาะติดชมบรรยากาศในวัดนะครับ สวัสดีครับ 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 มาดูบรรยากาศในวัดนะครับ บรรยากาศในวัด กดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับร่วมบุญร่วมกุศล ชมบรรยากาศตอนนี้เราเข้ามาสู่บริเวณในวัดแล้วนะครับ เราจะนับ ต้นดอกเงินนะครับว่า ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ สาธุครับคุณเกศรนะ สาธุครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ สาธุคุณผู้หญิงกัลยา สาธุคุณแม่สมทวินนะครับ สาธุคุณอมรดา สาธุคุณอรินนาคลิน สาธุคุณปู่ฤาษีเกาะแก้วปู่ฤาษีสามภพสวัสดีคุณแพตตี้นะครับ สวัสดีคุณน้อยน้อยสวัสดี คุณเกศรเศรษฐสิงห์นะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้เรานับยอด ต้นดอกเงินนะครับ ร่วมทำบุญร่วมกุศลด้วยกัน นะครับมีแต่เงินทั้งนั้นนะครับ เงินทั้งนั้น สุดยอดครับ มาดูนะครับมา ได้บุญนะครับ เอาบุญมาฝากทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ
รายละเอียดเฮ็ดจังไดมันสิได้นะเจ้าสิเอาอันไหนที่มันต้องบริบทของเรามัน อย่าไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ยากโรงเรียนของแคบ
ได้บุญทุกท่านทุกคนนะครับได้บุญทุกท่านทุกคนที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ มีแต่สายบุญทั้งนั้นนะครับสายบุญทั้งนั้นนะครับ
2,780 บาท
เท่าไหร่ครับ
2780
2780ได้ 2,780 บาทนะครับสาธุ2780ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับนี่นะครับ ขนาดแป๊บเดียวนะครับเราตั้งต้นแป๊บเดียวนะครับ ตั้งต้นแป๊บเดียวนะครับ 2,780 บาทนะครับ คือบทเติมเป็นหัว 3,000 โลด ต่อยอดว่าต่อยอดว่า ต่อยอดต่อยอด
เดี๋ยวต่อถึงว่า 3,000 ก็
ต่อยอดต่อยอดต่อยอด
อีก60 บาท
220
260
220
ขอต่อยอด
20เนี่ย
1 2 3 4 5 6
เอานี่เดี๋ยวเหรียญ
200กุ้งโตใส่20เขาใส่200เอา
เนี่ยต่อยอดอีกแล้วครับต่อยอดอีกแล้ว
20
เป็น 3,000 ถ้วน
3,000 ถ้วน 3,009 บาท
เลขมันก็เลขล่าง
3,009 บาทครับ 3,009 บาท
3,009 บาท
ครับ 3,009 บาทครับ ต่อยอดครับต่อยอด
ตัวใหญ่ๆแขนลงไปก็ได้
3,000
309
309 309
นะครับ 3,009 บาทนะครับตอนนี้นะครับร่วมต่อยอดโอ้เลขสวยครับเลขสวยครับ สาธุสาธุ สุดยอดสุดยอดบารมีสุดยอดบารมี
ครับ
3,009 บาทนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับ
สร้างผมมาอีกแล้วมีวันนี้นะครับเนาะ บ้านลำเตยแม่โอ้ยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ เงินทองทองอะไรเขาเออเงินเศร้าอะไรเขาสู่ยามแม่เด้อ เจ้าสิปรารถนาอย่างแม่เอ้ยปรารถนาเจ้าเฮือนซ่านและบ้านซองปรารถนาว่าขึ้นต่อลูกเลี้ยงเจ้าให้ไหลเข้าอยู่ไหลห้องมาแม่เนาะ
จับหัวให้เจ้าบาทนะปัว จับหัวให้มันเจริญเจริญเจริญนะ จับหัวให้เจ้าบาทเนี้ย
ปรารถนาอยากได้หยังฟังในกระทั่งด้วยกุศลงามตอนท่านมามือให้เป็นเงาคำหู
มาสา สาธุ
พระเจ้าคำให้ท่านพระเจ้าให้เป็นขึ้นสู่วิมานเด้อแม่เด้อพระบารมีพระพุทธโมทนาสาธุ
สาธุ เจริญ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 รวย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 สาธุ ขอพรปู่นะครับขอให้รวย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 ให้รวยรวย
กำ
เนี่ยครับ
แก้วแม่ท่านแทงเลยครับเด้อได้เงิน
ตอนนี้
10 บาทมาโบพระธรรมสังมหาศาสตร์ก็ได้การของท่านแม่เนาะ
อายุ 30
ย่างบัดนี้เจ้าไปอยู่ชั้นสองแม่เด้อทางบัดสองเจ้าไปอยู่ชั้นฟ้า เมื่อพันสิบพันหาขอเป็นเทวดามีฟ้าเงินบอนแม่เอ้ยเจ้าจะได้ทุกข์ยากน้อยสอนโอ้แม่เด้
ต้องสอนที่ปีแม่
อโลกปวดแกงหายคาถาแม่เด้อลูกปวดขาหายคาถา
ทุ่มเท
ข้าว่ามาใส่บาตร
โอ้
พระธรรมสังมหาศาสตร์ปรารถนาสิ่งใดขอเจ้าได้สิ่งนั้นสมดังใจมักขอให้เป็นคุณทรัพย์สอนฟ้า
โอ้ ทุ่มเทร่ำรวยสาธุสาธุ
ตายพอไหลหนอง
ครับแม่นครับแม่
เพียงบัดนี้เลี้ยงง่ายยานี้ อารามีพุทธโมทนาสาธุ
โอ้ ครับ รวยรวยอยู่นะปูนะ
ครับต่อมาอีกกับคุณแม่นี่อันธรานะครับเด้อบ้านลังเตยพร้อมบ้านพร้อมครอบครัวว่าวันพอแล้วมีมาโตมาท่านเป็นเงิน20เป็นเงิน10
โอ้ ครับ ครับ โอ
บาทแม่หนูกัน้เอ้ยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดเจ้าได้สิ่งนั้นสมดังใจมักขอให้เป็นคุณทรัพย์สอนเงินฟ้า
สาธุสาธุ ครับ สวัสดีแม่หนูการสวัสดีครับสวัสดี เอาร่ำรวยร่ำรวยน้ำกันครับร่ำรวยน้ำกัน
น้องไหลห้องดังเพียง
รวยรวยรวยน้ำปูนะ
นับว่าไม่เงินเป็น
สาธุ
พุทธโมทนาสาธุ
เราจะร่ำรวยด้วยกันนะครับ เราจะร่ำรวยด้วยกัน ปู่บอกว่าเราจะร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แม่หนูการนะครับ สบายใจแล้วแม่ได้ทำบุญแล้ว คณะ ทีมสวผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ร่วมกับคณะโรงเรียนบ้านพลทองนะครับ ร่วมทำบุญต่อยอดต่อ องค์มหากฐินนะครับ บุญแห่กระหลอนบ้านดอนเจนางนะแม่วันนี้นะครับ ได้ทั้งหมด 3,009 บาทครับผมสาธุสาธุ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับแม่ แม่หนูการบอกว่าสาธุด้วยเด้อสาธุสาธุนี่ครับคณะ ผู้สูงอายุนะครับแม่ คณะผู้สูงอายุ นี่ครับคุณครูไก่มาริกาครับ สนุกสนานครับ น้องตาลในคุณน้ำเนี้ย ขายดีทำไม่ทันเลยครับขายดี สายบุญครับ สายบุญครับสายบุญ
เรียกใส่เลยนะค่ะ
ลงเบอร์ใดเนาะ
เบอร์ที่ได้ใจเลยจ้ะได้ใจได้สอง
สิได้ติดต่อไปอยู่ดอกห้าเฮ็ดบุญโรงเรียน ติดต่ออยู่ นะครับบรรยากาศอบอุ่นบรรยากาศอบอุ่นครับพี่น้องเยอะแยะครับพี่น้องเยอะแยะ ดูครับพี่น้องเยอะแยะมากเลย ก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับได้บุญทุกท่านทุกคนครับ